私の番だ。少し楽しませて。
โอเคครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม TensuraKingofMonsters นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครเดียโบก่อนวิวัฒนาการนะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวละครกันเลย ครับก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สกิลกันก่อนนะครับ ก็เริ่มที่สกิลแรกนะครับ สกิลพิฆาต บัตรมูลมรณะ เดียโบกระโดดขึ้นกลางอากาศ จากนั้นใช้กรงเล็บจู่โจม สี่ ครั้งต่อเป้าหมายที่เลือกไว้ แต่ละครั้งจะทำ damage เดี่ยว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากสกิลสามารถฆ่าเป้าหมายที่เลือกได้ จะทำ damage เอ โอ อี ต่อศัตรูอื่นๆ ครับสกิลนี้ก็จะใช้ลูกไฟ สี่สิบ นะครับ cooldown ตอนเริ่มเกมจะอยู่ที่ หนึ่ง turn หลังจากใช้แล้วจะอยู่ที่ สอง turn นะครับ ต่อมานะครับมาดูสกิลที่สองนะครับ การโจมตีทั่วไป ประกายแฟลช เดียโบโจมตีด้วยการพุ่งแทงอย่างรวดเร็ว หนึ่ง ครั้งครับทำ damage เดี่ยว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรู หนึ่ง ตัว ก็ไปดูสกิลต่อไปนะครับ สกิล combo combo มรณะ ครับเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะซัดถอย จะปล่อยสกิล combo เดียโบพุ่งเข้าหาศัตรูใช้เท้าและกรงเล็บจู่โจมทำ damage ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรู สอง ครั้ง และทำสถานะซัดลอย ก็มาดูสกิลต่อไปนะครับ สกิลพรสวรรค์ หุบเหวอมตะ ก็หลังจากที่เดียโบตายนะครับ จะคืนชีพใน turn ต่อไป แต่ค่า เอช พี จะอยู่ที่ หนึ่ง จุด ก็เดียโบจะตายได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าทีมเราจะหมดถึงจะแพ้ พรสวรรค์ที่สองนะครับ สังหารโหด ทุกครั้งที่เดียโบเสียค่า เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ damage คริจะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และสกิลพิฆาตของเดียโบจะทำ damage เพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่ตนเสียไป ครับ ถ้าบททะลวงถึงขั้น หก นะครับ damage คริจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์ และสกิลพิฆาตของเดียโบจะทำ damage เพิ่มเติมจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ ต่อมานะครับ ก็มาดูนะครับว่าอัพเพิ่มเป็นสี่ดาวจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าอัพขั้นถึงสี่ดาวนะครับ ก็จะเพิ่ม damage โจมตีพิฆาต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน ห้า ดาวก็จะเพิ่ม damage โจมตีพิฆาต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ส่วน หก ดาวนะครับ ก็จะเพิ่ม Critical Rate นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็มาดูในส่วนของ status พื้นฐานของเดียโบนะครับ อ่าในอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ของอะไรนะครับ อ่า เดียโบเลเวลร้อยนะครับ status พื้นฐานจะอยู่ที่พลังโจมตี สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ป้องกัน เจ็ดร้อยเก้า เอช พี หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ก็อุปกรณ์สวมใส่ที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นเซต Storm สี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะใส่เซตอะไรให้เดียโบนะครับ ก็เลยใส่ Storm ไปก่อน เน้นแรงๆไปเลย ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็หาเอาเป็น cri damage นะครับ บวก cri rate สักนิดหน่อย ต่อมานะครับ ก็มาดูในส่วนของ status ที่ใส่ของแล้วนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ป้องกัน สองพันห้าสิบสาม เอช พี สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสอง ส่วน status อัปเกรดนะครับ Critical Rate สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทลาย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ cri damage สองร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บล็อก หกสิบเปอร์เซ็นต์ และโบนัส damage เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เดี๋ยวมาดูในด่านกันนะครับ ว่าเดียโบมันจะใช้สกิลอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเป็นด่านธรรมดานะครับ ด่าน สิบขีดยี่สิบ ก็เดี๋ยวผมจะลงไปสามรอบนะครับ ด่านนี้เดี๋ยวให้ดูตอนที่เดียโบรับ damage กับตอนที่ไม่รับ damage นะครับ อันนี้ผมก็จะปล่อยให้เดียโบรับ damage ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเลือดจะหมด ก็จะมาดู damage ที่ทำได้นะครับ ตอนที่ใช้สกิลพิฆาตว่าจะประมาณเท่าไหร่ ก็เกือบหมดหลอดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสกิลพิฆาตจะทำ damage ประมาณเท่าไหร่นะครับ เนี่ยโจมตีสี่ครั้งครับ ติดคีย์หมดเลยนะครับ damage สี่ครั้ง ครั้งละ หนึ่งแสน ส่วน damage เอ โอ อี จะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ถ้าใครดูไม่ทันลองกดปรับเป็น slow motion ดูนะครับ ครับแต่ในรอบนี้ผมจะเอาชิออนมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เอามารับ damage ให้เดโบ จะให้เดโบไม่โดน damage เลย ในส่วนรอบนี้นะครับเดโบ เอช พี จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ไม่โดน damage เลย เดี๋ยวมาดู damage ที่เดโบทำได้นะครับ ตอนใช้สกิลพิฆาตว่าจะเท่าไหร่ ครับ damage ถ้าติด critical นะครับ จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ส่วน damage เอ โอ อี อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ก็เดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงนะครับ ว่า damage จะเท่าเดิมไหม นะครับ รอบนี้ก็เกือบตายเหมือนรอบแรกนะครับ เดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้นะครับ ว่าจะเท่าไหร่
私の番だ。
ในรอบนี้ damage คีจะอยู่ที่แสนเก้าเท่าเดิมนะครับ ที่ไม่ติดคีจะอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน damage เอ โอ อี นะครับจะอยู่ที่ สองแสนห้าพัน นะครับ ถ้าติด critical แต่ถ้าไม่ติดจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ครับ ต่อมาครับมาดูในส่วนของ passive อันแรกของเดียโบนะครับ นี่ครับ รอบนี้ตายไปแล้ว ครับก็พอเริ่ม turn ใหม่นะครับ เดียโบก็จะเกิดมาอีกรอบหนึ่งแต่ เอช พี จะเหลือแค่หนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดู damage นะครับ หลังจากที่เกิดมาใหม่นะครับ นี่ฮะ ติดคิจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ นี่ตายอีกแล้ว ก็สังเกตนะครับว่าเวลาที่เดียโบจะเกิดใหม่ damage จะ ก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะปล่อยไหลไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ลดลงนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ passive ของเดียโบจะไม่ทำงานเพราะว่าเดียโบไม่ได้เลือดลด
turn ที่เจ็ดที่แปดกัน
แต่ว่าเกิดมาเลือดก็มีแค่หนึ่ง เดียโบก็จะเกิดใหม่ได้ตลอดนะครับ นอกจากทีมเราจะตายหมด อันนั้นก็คือเดียโบจะไม่เกิดแล้ว จะเป็นแพ้ไปเลย ก็นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่หลังจากเดียโบเกิดนะครับ ผมจะใช้ skill พิฆาตอีกรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ ว่าจะทำได้เท่าเดิมไหม ตีธรรมดา ห้าหมื่นห้าพัน ครับ ต่อมาดูที่ skill พิฆาตนะครับ ติด critical จะอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน นะครับ ถ้าไม่ติด cri จะอยู่เท่าเดิมนะครับ หมื่นเจ็ดพัน ส่วน damage เอ โอ อี นะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้ผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งตอนที่ลงรอยแยกมิตินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ผมลองเซตเอลหรืออะไรอย่างนี้ผมว่าทาง cri damage น่าจะดีที่สุดแหละ จากที่ลองมานะ ก็หาออฟเป็น cri rate กับ cri damage มานะครับ สัก cri rate สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะน่าจะอยู่แล้ว ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ